มีใครอยู่ตรงนี้นะ ได้ยินเสียงไหม วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับเด็กชายถั่วงอกนะคะ แมวจรที่น่าสงสาร ไม่มีพ่อแม่นะคะ เด็กๆก็เลยเอามาให้คุณครูเลี้ยงมาพร้อมกับพี่ถั่วดำ ตอนนั้นน่ะน้องมีแต่กระดูกตัวเล็กกระเปียกเดินก็ไม่ไหวขี้หูขี้ตาเต็มเลย ตอนนี้น้องโตเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็พูดเก่งมากด้วย เดี๋ยวเราจะลองเรียกเขา พี่ถั่วงอก <laughs> พี่ถั่วงอกครับ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ถั่วดำ
อันนี้คือ หนูได้แมวใหม่มาด้วยแม่ดูสิ ตัวนี้ตาสีเขียว ตัวนี้ตาสีฟ้า ตัวนี้ชื่อถั่วงอก ตัวนี้ชื่อถั่วดำ น่ารักไหมแม่ ตัวน้อยๆอยู่เลย หลงแม่นะเนี่ย
นี่คือพี่ถั่วดำนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยหล่อเชียว หล่อเชียว พี่ถั่วดำพี่ถั่วดำจะคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ปราดเปรียวตอนเข้ามาเขาก็จะตัวโตกว่าพี่ถั่วงอก พี่ถั่วงอกก็จะเป็นเงอะเงอะงะงะนะคะเนื่องจากว่า น้องโดนพี่นุ่นตัดหนวดนะคะโดนเขียวน้อยตัดหนวดเนี่ย ตัวรับสัญญาณของเขาก็ไม่ดีนะคะ อ่ะรอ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 แล้วหนูรอแล้วอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย อืมตีลังกาโชว์เมื่อกี้ตีลังกาโชว์ ตั้งแต่มาอยู่นี่นี่คือ ถูกทำร้ายมาโดยตลอดนะคะเด็กชายถั่วงอก ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆก็จะโดนถั่วดำเล่นเป็นของเล่นนะคะ โตมาหน่อยไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะคะเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เดี๋ยวไปดูว่า น้องถั่วนอดโดนอะไรมาบ้างนะคะ <laughs> เริ่มจากเห็นอะไรดำๆนี่ไหมคะนี่คือกาวดักแมงวันนะคะ เนี่ย น้องก็ จะต้องตัดออกตรงนี้นะแล้วก็ผิวที่สวยงามนี้ก็มาจากการตัดกาวดักแมงวันออกนั่นเองตัวนั้น เนี่ย <laughs> เอ้ยน่ารัก อะตัวนอด ตัวนอดนะ อาบน้ำตัวนอดอาบน้ำครับ อาบน้ำครับ อาบน้ำครับอาบน้ำเย็นๆครับ <laughs> อาบน้ำครับ อาบน้ำครับตัวนอดครับอย่ากำคอนะ อาบน้ำครับอาบน้ำก่อนครับ เย็นไหม
ผมผมไม่อยากอาบน้ำผมผมกลัวน้ำผมไม่เคยอาบน้ำมาก่อน
อืมพี่ที่มาตี
แต่ผมกลัว ผมกลัวผมกลัวครับ
หน้าเป็นแผล เย็นดีลูก
สวัสดีครับ
เย็นดีครับ
สวัสดีครับ
เย็นดี เย็นไหม เย็นจังเลยอะ
สวัสดีครับพี่
ให้ชาบูใช้ชาบูหน่อย
อ่ะอ่ะเอาเอาเอา
ใช้ชาบู เอาใช้ชาบู ใช้ชาบูครับ
นิ่ง
อืมสบาย สบายตัวไหม
ใบตัว
อืม
ใบตัวครับ นี่ นี่ สระผมไหม สระผมไหมครับ
อ่ารีบอาบรีบอาบเร็วรีบอาบ รีบอาบครับ หน้าเป็นแผลตัวที่มาตี โอ้น่าสงสาร แผลที่คางก็ยังไม่หายเลยโดนอะไรต่อยมาก็ไม่รู้ นี่น่ารักจังเลยตัวนาดนะ ตัวนาดน่ารักจังเลยครับ น่ารักจังเลยครับ อาบน้ำ อาบน้ำครับ
ตักตา
เอามือลูบเอาอย่าเอาน้ำหยิบใส่น้อง แล้วก็ลูบไปเออ แผลที่คางยังไม่ดีขึ้นเลย นั่นแหละค่ะลูบไปทั้งฝ่ามือเลยก็ได้ค่ะ เออ
อ่ะไม่เอาไม่เอา
อย่าใช้เล็บนะพี่นุ่นจะเป็นแผลนะ เก็บเล็บด้วย
พี่ทีไม่อยู่พี่ทีไม่อยู่ครับไม่ที
เก็บเล็บด้วยครับอุ้มตรงหน้าอกมันสิเหมือนที่อาอุ้มนะเออ
พี่ทีไม่อยู่
อืมแป๊บเดียว อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อืม
ปิดน้ำไว้สิ อืม
เฉยเฉย
เสร็จแล้วได้เสร็จแล้ว จับไว้จับไว้ จับอ่างไว้ครับ อับอ่างไว้ครับ เออนอนครับ ตัวนอนครับ อืมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมามา อันนี้นี่นี่นี่อาบน้ำเย็นเย็นอาบน้ำเย็นเย็น ครับ อาบน้ำเย็นเย็นครับ เย็นเย็นครับเย็นสบายครับอย่าใช้ลิฟต์นะพี่เจ็บนะ ไม่ขูดนะจับเจ้าเอ
อ๋อ
เจ้านอด
อืม
นอนครับ
สวัสดีครับ
นอนครับ
สวัสดีครับ
เธอชื่นไหม
จริงครับ
จะนอนครับ
ครับ
จะนอนทำไมไม่ตอบนะ
ผมมีข้าวอยู่ครับ
กำลังแฮปปี้นะตัวนอด นอนครับ
ครับผม
ถั่วงอกถั่วงอกครับ
ครับผม
ถั่วงอกครับ อืม ไม่สนใจเลย ใครนะที่ไม่อยากอาบน้ำอ่ะฮะ ใครนะที่ไม่อยากอาบน้ำน่ะถั่วงอกหรือเปล่า ฮะ
ผมไม่ได้อยาก
เช็ดตัวใหญ่เลยถั่วดำไปไหนเนาะ
อยู่บนกิ่งไม้ครับผม
หรอโอ
หนีไปก่อน้ผมเลยครับ
ยถั่วดำทิ้งถั่วงอกอีกแล้วเหรอลูก เหรอ เนี่ยเขาจะยอมให้แบ็คไว้อยู่ด้วยไหมเนี่ย
ไม่รู้สิครับแบ็คไวท์ก็น่าจะโดนตีเหมือนกันนะครับ
จะตีแบ็คไว้ไหมล่ะอืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อืมอย่าตีพี่แบ็คไว้นะ
ที่แบ็คไวท์ก็เจ็บอยู่นะครับ
อย่าตีพี่แบ็คไว้นะ โอเคไหม เออโอเคไหมโอเคไหมครับโอเคไหมครับ
อันนี้คือตัวผมที่เพิ่งออกมา <laughs> ผมก็หล่อเลั
คร บ
ยผมอยู่ไม่นานผมก็หล่อ
น่าจะไปไหนลูก น่าจะไปไหน อืม
ผมอยากกินอาหารครับ
อืม ทำอะไรอยู่เขามาตีน่ะตีถึงบ้านเลยเหรอ
ขึ้นบ้านมาตี
ใจร้ายจังเลย ใจร้ายจัง เจ็บไหมลูก เจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บตรงไหนบ้างครับตรงนี้เหรอ เหรอเจ็บไหม เจ็บตรงนี้เหรอนี่เหรอ แผลใหญ่เหรอ อืม โทษนะ โทษนะครับ ถั่วงอก ถั่วงอกครับ เจ็บไหม เจ็บไหมลูก เจ็บไหมครับ เจ็บ เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนครับตรงนี้ก็เจ็บเหรอไหน ไหนตรงไหนพี่จับดูสิเจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนครับ เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้เหรอ โอ้เจ็บตรงนี้เหรอ เจ็บตรงนี้เขากัดพุงนะลูก เขากัดพุงหนูเหรอคะ กัดพุงหนูเหรอครับพี่ถั่วงอกดูจีน่า อืม หน้าไม่หล่อเลยดูสิ มีแผลที่คิ้วเลย เจ็บไหม <laughs> โดนอะไรต่อยก็ไม่รู้คางนะ เจ็บไหม เจ็บไหมคะ ถั่วดำวิ่งหนีถั่วนอดเหรอลูก ถั่วดำไม่สนใจนอดเลยถั่วดำทิ้งนอดไปไหนทำไมน้องเนี่ย ยังไม่ไปนั่งที่อื่นเลย ก็มานั่งตัก ดูสิ เอ้ยไม่ยอมไปไหนเลยไม่ยอมไปไหนเลยครับอืม อืมอืมเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บตรงไหน อืมเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนครับ อืมเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนครับ น่าสงสารพี่ทีนะพี่ทีน่ะไม่มีเพื่อนเลยพี่ทีอยู่บ้านไม่ได้ ต้องหนีออกจากบ้าน นะ หาดูดนมละ ไม่ดูดไม่ดูดครับไม่ดูดไม่ดูดไปกินขนมดีกว่าปะ กินขนมดีกว่า ไหนใครมีขนม กินขนมดีกว่า อร่อยไหม
เหมือนมีตัวอะไรกำลัง เข้ามาหามันอ่ะแล้วฉันอุ้มมันมันยิ่งร้องแล้วมันก็จิกหน้าฉันด้วย
เป็นไงถั่วงอก ถั่วงอกครับ ถั่วงอกไหนพี่ดูซิโดนอะไรมา หันมาหันมาให้ดูชัดๆหน่อย โอ้ยโดนต่อยตาเหรอ โอ้ยโดนอีกแล้ว
สงสัยน่าจะไปโดนตรงต้นคริสต์มาสอะเอาบนขา
โอ้ย เซ็งเลยโดนแตนอีกแล้ว น่าจะเป็นต่อหรือเปล่าที่เขามาเอาต่อต้นลำไยน่ะมันไปทำรังตรงนั้นแทน
เฮ้ยกันเล่นกันเล่นกันเล่น
เนี่ยพี่ถั่วดำ
กันเล่นกันเล่นเออเห็นแล้วแต่เออ
พี่ถั่วดำก็โดนเหมือนกันร้องไห้ใหญ่เลย
แถวนั้นแหละต้นนี้ต้นนี้หรือต้นนี้
ถั่วดำโดนตรงไหน
เมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยฉันก็เห็นเหมือนกันนะต้นนี้
ไหนดูดิ พี่ถั่วดำอ่ะโดนตรงไหน ตรงไหนครับ ตรงไหน ขานี้เหรอไม่ใช่ขานี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
แพนด้านี่
ใช่ไหมครับเออโดนขานี้ เจ็บอ่ะ โดนตรงไหน ต้นคริสต์มาสเหรอ ฮะ ไปปีนต้นสนหน้าอนามัย แล้วก็วิ่งร้องไห้กลับมาทั้งคู่
มันไม่ค่อยวิ่งแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยไล่แมวแล้วม้น
โอ ย ของจริง ครับเจ็บจริงใช่ไหม เจ็บจริงเลยพี่ถั่วงอกเจ็บอีกแล้วครับ ถั่วดำโดนไหมถั่วงอก
แล้วเราต้องหาอะไรมาหา
ถั่วดำโดนไหม
เฮ้ยเอาไม่เอา
พี่ถั่วงอกครับ
เล่นลูกไม่ต้องเล่นอันนั้นหรอกเล่นลูกนี้เนี่ย มาลูกอันนี้หรอ
อืมเจ็บ
ไม่ต้องเอาไป
โดนต่อยตา
มันมีแก่นกระแมวอยู่ด้วย
พี่ถั่วดำนี่โดนขาถั่วดำครับ ถั่วดำลูก
มันจะโก้มีแก่น
ถั่วดำครับ
แล้วก็ที่
เจ็บไหม ถั่วดำเนื้อขู่เสียงดังเลยนะตอนโดนมา พี่นุ่นงงเลยว่าน้องเป็นอะไรหืม น้องเป็นอะไรวันนี้พี่จะไปหาหมอด้วยแต่ไปดูแผล แผล อักเสบ
เล่นลงบ้านเราก็ได้
เจ็บเนี่ยตรงนี้เนี่ยโดนตรงนี้เนี่ย ไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เจ็บไหมถั่วงอก เนี่ยใต้คางตอนนั้นที่มันบวมๆน่ะเป็นแผลเลยนะ
ตกใจ
น้องเป็นแผลเลย
แล้วว่าจะสร้างบ้านตรงนั้นแหละ เอานี้เก็บสิ อุ้ยเมื่อกี้
ถั่วงอก ถั่วงอกครับ ถั่วงอกครับ ร้อนเหรอลูก งอกเป็นอะไร ร้อนเหรอคะ โอ้โหร้อน ถั่วงอก ตอบหน่อยสิ ไปข้างล่างไหม ไปตากลมข้างล่างไหม ไปไหมคะ ไปไหม ทำไมทำหน้าตาน่ารักจังไปไหม โหยร้อน ร้อนจัดถั่วงอก งอกครับ ไปพี่พาลงไปข้างล่างไปไหม ไปไหมหันมาคุยกันก่อนเร็ว หันมาก่อนถ้าจะไปหันมา พี่ถั่วงอก พี่ถั่วงอกครับ หันมาหาคุณผู้ชมหน่อยเร็ว มีการไปเสริมหล่อ หล่อแล้ว หล่อจริงๆหันมาเลยมา เอ๊บเอ้ยหล่อหล่อจังเลยพี่ถั่วงอกเนี่ย ร้อน แล้วก็คุยภาษาคนรู้เรื่องด้วย โอ้ย ดูทำเข้า น่ารักจุงเลย เด็กชายถั่วนอด ฝากถั่วนอดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ถั่วงอกจะมาแจกรอยยิ้มให้ เอฟ ซี ทุกวันเลย <laughs> วันนี้อากาศร้อนมากเนาะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ ถั่วนอดจะลงไปเดินเล่นข้างล่างแล้ว ข้างบนบ้านไม่ไหวไม่ไหว ถั่วนอดร้อนมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ถั่วนอดด้วยนะ ถั่วนอดไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม